สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mowa พอดแคสต์นะครับ วันนี้เรามาพบกับหนังสือที่ชื่อว่า ต่อมไพเนียนั่นเองนะครับ ในตอนที่ 9 สวดมนต์พระคาถา OM ในขณะที่เรานั่งสมาธินั่นเองนะครับ ตอนที่แล้วมาครับผมพูดเรื่องการ คือสิ่งที่เราควรระวังนะครับ เช่น ความวิตกกังวลมากเกินไป ความเข้มข้นน้อยลง ความหลงไหล ความคิดมาก และไม่สามารถควบคุมความคิดของเราเองได้นะครับ การหลงลืมปัญหาการหลับไหลนะครับ แล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับการจินตนาการและการทำสมาธินั่นเองนะครับ ความไม่สามารถแยกแยะภาพหลอนและภาพความเป็นจริงเนี่ยออกจากกันได้ จะมีแนวโน้มที่จะฟุ้งซ่านซึ่งทำได้ยากที่จะเชื่อประสบการณ์ทางจิตของตัวเราเองได้นะครับ ยก ความกระสับกระส่ายนะครับ ความไม่สามารถ อยู่นิ่ง หรือผ่อนคลายได้เป็นเวลานาน ปัญหาในการคงสมาธิเป็นเวลานาน วิธีการแก้ปัญหาครับ ข้อดีคือคุณสามารถ จัดการเรื่องพวกนี้ได้ทั้งหมด สิ่งหนึ่งในสิ่งที่คุณควรพิจารณาคือการหาใครสักคนที่มีประสบการณ์มากกว่า ในเรื่องเล่านี้นะครับ เพื่อให้เขาเนี่ยหรือเธอเนี่ยจะได้เป็นผู้แนะนำคุณอีกทีหนึ่ง สิ่งอีกสิ่งหนึ่งก็คือที่ที่คุณทำ คือเริ่มลงหลักปักฐาน ซึ่งหมายความว่า คุณจะเชื่อม ต่อกับ พลังงานของโลกด้วยการทำสมาธิกับจักรรากนั่นเองนะครับหนึ่งใน นั่งในที่นั่งที่คุณเนี่ยจะไม่วอกแวกและเป็นเวลา 10-15 นาที ยืดหลังให้ตรงหลับตา 2. ตรวจสอบให้แน่ใจว่าเท้าทั้งสองข้างเนี่ยเหยียด พื้นไปอย่างมั่นคงนะครับ 3. หายใจเข้าลึกๆผ่อนคลาย สัก 2-3 ครั้งนะครับ 4. สัมผัสบริเวณกระดูกสันหลัง ส่วนล่างนี่คือตำแหน่งของจักรราก 5. หายใจเข้าในขณะที่คุณทำเช่นนั้น ให้จินตนาการว่าขาของคุณเป็น รากที่สองที่กำลังลงไปในดิน ของโลกนะครับ 6. ขณะที่หายใจเข้าให้จินตนาการว่ามีพลังงานสีแดงอันสวยสดงดงาม จำนวนมากพุ่งขึ้นมาจากดิน ขึ้นมาตามเท้าและขาสองข้างและเคลื่อนตัวเข้าสู่ จักรรากที่ ฐานกระดูกสันหลังของคุณ 7 ดูจักระรากเริ่มสีเหลืองและแดงนะครับ 8 หายใจออกและสังเกตความดำที่ไหลออกมาจากจักระราก ช่วยให้จักระนั้นสว่างขึ้น 9 หายใจเอาพลังงานสีแดงของโลกเข้าสู่จักระรากหรือมูลาธานะ ผ่านขาของคุณต่อไป จากนั้นหายใจเอาพลังงานความมืดทั้งหมดออกไปทำให้ จักระรากเรืองแสงและเต้นแรงมากขึ้นกว่าเดิมที่แล้วนะครับ 10 เมื่อคุณเห็นว่าไม่มีความมืดมิดให้ระบายออกไปอีกแล้ว เพียงแค่นั่งอยู่ตรงนั้นและตระหนักรู้อย่างมีสติ ว่าคุณหยั่งรากลึกสู่พื้นดินมากเพียงใด คุณจะรู้สึกมั่นคงและปลอดภัยเพียง มากขึ้นเท่านั้นนะครับ 11 บอกกับตัวเองหรือพูดกับตัวเองเบาๆว่าฉันมีพลังงานนี้ติดตัวอยู่เสมอ และฉันเข้าถึงในที่ นั่นได้ทันที 12 ครับ นั่งลงด้วยความขอบคุณและ ค่อยๆลืมตาขึ้นมานะครับ ทีนี้ครับ 13 ครับ นั่งนิ่งๆแล้วมองไปรอบๆยึดถือพลังที่คุณรู้สึกเอาไว้ แล้วคุณก็สามารถจะควบคุมและสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ ทีนี้การปรับ สมดุล อัจฉาของคุณนะครับ จักระทุกจักระต้องสมดุลเพื่อรักษาการทำงานให้สมบูรณ์แบบนะครับ เนื่องจากหนังสือเล่มนี้พูดถึงเรื่องของดวงตาที่3โดยเฉพาะ เราจะเน้นไปสิ่งที่ คุณต้องทำเพื่อรักษาจักระ ดวงตาที่3ให้สมดุลนั่นเองนะครับ 1ก็คือนึกถึง สีฟ้าหรือสีคราม 2 กินอาหารที่มีสีเดียวนะครับ 3 ใส่ สวมเสื้อสีฟ้าและสีคราม ใช้คริสตัลที่มีสีนี้คุณสามารถดู ในหน้าของคริสตัลแต่ละชนิดได้ เพื่อให้ทราบได้ชัดว่า เรา ควรคาดหวังอะไร คุณสามารถวางคริสตัลบนหินอัจฉะของคุณได้เลย และลองดูฟลูออไรด์สีม่วง อาวีนทูลีนสีน้ำเงิน อาเกน สีน้ำเงิน อาลาซีลิน ซูจิไลท์เซเฟอร์และโซดาไลท์นะครับ 5. สวดมนต์พระคาถาโอม ในขณะที่คุณนั่งสมาธินะครับ 6. ใช้น้ำหอมในการบำบัดกลิ่นหอมที่ดีที่สุดสำหรับอัจฉะคือไม้จันทน์มักและ ลาเวนเดอร์นะครับ เพื่อช่วยให้คุณรู้สึกสงบและ ไฮยาซินนะครับ เจเรเนียมหรือกุหลาบก็ด้วยนะครับ และกำยำเพื่อกระตุ้นอัจฉะนั่นเอง คุณสามารถใช้กลิ่นหอมในรูปแบบเทียนหอมชาสมุนไพรหรือน้ำมันหอมระเหย โลชั่น เกลืออาบ ซองหอมอะไรก็ตามนะครับ ในส่วนบทที่ 6 นะครับ มันคือการปลดล็อกการมองเห็นล่วงหน้านะครับ ญาณทิพย์เป็นส่วนหนึ่ง ญาณทิพย์4ประการ ที่คุณได้รับเมื่อคุณกระตุ้นจักระตาที่3ความหมายของคำว่า ภาษาฝรั่งเศสก็คือการมองเห็นที่ชัดเจน มันคือสัมผัสที่ 6 สัญชาตญาณและความสามารถทางจิตที่คุณสามารถมองเห็นได้ กว่าดวงตาที่ 3 ทางกายภาพของคุณ มองเห็น คุณสามารถมองเห็นได้พลังงานได้ด้วยความสามารถนี้ คุณมีประสาทสัมผัสมากกว่าประสาทสัมผัสทางกายภาพทั้ง 5 ที่คุณรู้จัก ประสาทสัมผัสทั้งหมดหรือประสาทสัมผัสอื่นๆเหล่านี้ช่วยให้คุณเนี่ยรับรู้ถึงพลังงานที่ละเอียดอ่อนและความจริงที่คนอื่นอาจจะมองข้ามไป การมองเห็นล่วงหน้าและ ต่อมไพเนียหรือตาที่3ของคุณ ดวงตาที่3เนี่ยมอบความสามารถในการรับรู้แบบมีญาณทิพย์นี่คือดวงตาแห่งจิตวิญญาณของคุณซึ่งสัมพันธ์กับต่อมไพเนียในสมองของคุณอยู่แล้วนะครับจักระต้องวง ล้อพลังงานและแสงที่เข้าด้วยรหัสข้อมูลทางจิตวิญญาณ จักระเหล่านี้ช่วยให้คุณเนี่ย หรือช่วยให้จิตวิญญาณของคุณเนี่ยประมวลผลข้อมูลเช่นเดียวกันกับประสาทสัมผัสทั้ง5ของคุณทำงานผ่านข้อมูลที่ได้รับนอกจากนี้ยังช่วยให้คุณสามารถอนุมานสิ่งที่เกิดขึ้นในระดับ พลังงานทางจิตวิญญาณได้ เมื่อคุณยอมรับตัวเองเปิดใช้งานจักระเหล่านั้นอย่างถูกต้อง จักระเป็นวิธีที่จิตวิญญาณประมวลผลข้อมูลและให้คุณรับข้อมูลจากอาณาจักรนั้นญาณทิพย์เป็นเพียงดวงตาที่3ของคุณที่ประมวลผลในระดับที่ละเอียดอ่อนเกินกว่าดวงตาปกติของคุณเนี่ยจะรับรู้ได้นะครับผู้ที่ใช้พลังงานจิต ของจักระที่6ที่เรียกว่าผู้มีญาณทิพย์หรือผู้มีญาณทิพย์จะใช้ดวงตาที่3เพื่อมองเห็นพลังงานไม่ว่าภาพแสงสีการเคลื่อนไหว สิ่งที่ยอดเยี่ยมคือคุณไม่จำเป็นต้องใช้เวลา10 ปีในอาสมหรือติดตามโยคีผู้รู้แจ้งทางจิตวิญญาณที่สุดในโลกเพื่อฝึกฝนความสามารถนี้ คุณสามารถมีญาณทิพย์ได้เช่นกันด้วยการฝึกฝนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งพยายามเข้าเรื่อยๆครับ ไม่จำเป็นต้อง ตามใครหรือในรูปแบบไหนก็ตามนะครับ ทีนี้ครับ ขอบคุณท่านฟังท่านสุดหัวใจจริงครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์ กันทุกท่านเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณไปถึงคุณพ่อคุณแม่ ขอบคุณไปถึงสิ่งที่ มองเห็นและมองไม่เห็นสัมผัสได้ไม่ได้นะครับ ความถี่ที่สูงกว่านะครับ พลังงานสุขภาพและพลังงานการเงินที่แสนดี ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณท่านฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้วยความจริงใจ และจะรักท่านฟังทุกท่านไปสุดหัวใจเลยทีเดียวนะครับสวัสดีครับ